สวัสดีครับนะฮะก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับทีเด็ดอาเธอร์นะครับเมื่อวานนะครับโมนาโกกับนิสนะครับเราก็โดนนาทีบาปเลยนะครับลูกเกมโมนาโกดูดีกว่าเยอะเลยนะครับในเกมเมื่อวานนะครับแต่นิสนะครับก็สร้างสรรค์โอกาสได้ค่อนข้างเยอะนะครับหลายต่อหลายครั้งนะครับที่โอกาสเป็นประตูนะครับแต่สุดท้ายนะครับโมนาโกก็ทำไม่ได้นะครับแล้วก็พลาดไปโดนนาทีบาปสุดท้ายแพ้ไปบอลเต็ง วี ไอ พี ของเรานะครับก็วันนี้นะครับเรามีนะครับหนึ่งคู่น่าสนใจเหมือนเดิมนะครับจะเป็นทีมรักครับแมนยูกับเบอร์ลี่วันนี้นะครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์นะครับของแมนยูเต็ดนะครับก็ค่อนข้างย่ำแย่นะครับแล้วก็แน่นอนเลยครับเบอร์ลี่กับแมนยูเต็ดนะครับเกรดบอลจะคนละเกรดกันนะครับแต่ผลงานใกล้เคียงกันนะ เออนะครับเบอร์ลี่เนี่ยเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับแต่แมนยูเนี่ยนะครับเจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับก็ก่อนรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดทุกการวิเคราะห์แบบนี้นะครับ อ่ะวันนี้นะครับบอลเต็งของเราหนึ่งคู่เบอร์ลี่กับแมนยูเต็ดนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะฮะ วันนี้นะครับสภาพความพร้อมนะครับเบอร์ลี่ของกับแมนยูเนี่ยนะครับเบอร์ลี่มาในแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งเปลี่ยนไปจากเดิมครับเปลี่ยนไปจาก สี่ สาม สาม นะฮะก่อนหน้านี้นะครับใช้แผน สี่ สาม สาม อยู่นะครับแล้วก็ตอนอยู่แชมเปี้ยนชิพก็เหมือนกันครับใช้ สี่ สาม สาม ทั้งคู่เลยนะครับแต่แมนยูเนี่ยนะครับจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่เทนฮากเข้ามาคุมนะครับก็ยังเป็นแผนเดิมนะครับเบอร์ลี่เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนปรับจูนเล็กน้อยนะครับวันนี้มีใครลงบ้างเทเลอร์นะครับเบเยอร์ นะครับอักตาฮิลนะครับทางขวาเป็นโรเบิร์ตตรงกลางเป็นเบิร์สคันเลนนะครับเป็นอ่าโคโลโอโซนะครับบราวฮิลนะครับทางขวาสุดเป็นกุดมุนสารส่วนเกมลุกก็จะเป็นอัมดูนี่นะครับซึ่งจะเห็นว่าเบอร์ลี่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ต้องบอกว่านะครับลูกเกมดีกว่านะครับเทคนิคนะครับระบบการเล่นนะครับดูเปลี่ยนไปพอสมควรเลยครับนะแต่การขึ้นมาอยู่พรีเมียร์ลีกนะครับไม่ใช่งานง่ายที่พวกเขาจะอยู่รอดได้นะครับเพราะว่า เบอร์ลี่นะครับจากเป็นบอลโยนนะครับบอลลูกกลางอากาศนะครับเปลี่ยนเป็นลูกติดพื้นนะครับเล่นบอลกับพื้นมากขึ้นนะครับต่อบอลสวยงาม นะครับเล่นเหมือนแมนซิตี้นะครับเพราะศิษย์กอมปานีคือเป็นลูกศิษย์แบบ นะจ๋าๆเลยนะครับเทคนิคเทคอะไรนะครับก็สามารถทำได้ดีแล้วก็เหมือนกับซิตี้มากนะครับแต่คุณภาพนักเตะครับ นะต่างที่คุณภาพนักเตะนะครับที่ยังเข้าใจเทคนิคไม่ดีพอนะครับแล้วก็โชว์ผลงานได้ไม่ดีในก่อนหน้านี้นะครับส่วนทางแมนยูเองนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตกที่นั่งลำบากนะครับเอริกเทนฮากตอนนี้นะครับตกที่นั่งลำบากถ้าวันนี้เขาไม่ชนะเบอร์ลี่ นะครับมีโอกาสโดนปลดสูงมากนะครับตอนนี้เป็นเต็งสามแล้วนะครับจากเต็งสี่เต็งห้าตอนนี้เป็นเต็งสามที่จะโดนปลด นะเต็งหนึ่งคือลูตันทาวน์นะครับโค้ชลูตันทาวน์โดนปลดเอ่อเต็งหนึ่งนะส่วนแมนยูเป็นเต็งสามนะครับที่มีโอกาสโดนปลดในเกมนี้นะครับซึ่งสถานการณ์บังคับแล้วครับ เออบังคับชนะนะครับวันนี้มีใครบ้างมาคาเลสฟอร์ดทางขวาตรงกลางเป็นบูโน่ครับทางซ้ายเป็นกาโชเนี่ยน่าจะเป็นแผนนี้แหละนะครับส่วนตรงกลางหน้าเป้าจะเป็นฮอยลุนนะครับ ซึ่งประเดิมแล้วนะครับในเกม บาเยิร์นมิวนิกนะครับยิงประตูหนึ่งนะครับกาเซมิโร่เอริกเซนนะครับวารานมาร์ติเนสลีกิลอนแล้วก็ดาโลครับถ้าเป็นชุดนี้ดูน่าไว้ใจกว่านะครับชุดก่อนๆนะครับทางขวาจะเห็นว่ามีเกมลุกหนักหน่วงนะครับอย่างดาโลแล้วก็แรดฟอร์ดนะครับ ส่วนทางซ้ายมีเกมรุกอยู่แล้วนะครับเอริกเซน เรกิลอนถ้าเป็นชุดเนี้ยโอเคแหละนะครับดูน่าพึ่งพานะครับน่าไว้ใจหน่อยหนึ่งนะครับเจอกับเบอร์ลี่ไม่ชนะก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะเออเพราะคุณสถานการณ์บังคับแล้วนะครับคือว่าเจ้าของทีมตามใจทุกอย่างให้งบซื้อตัวทุกอย่างนะครับอำนาจตัดสินใจทุกอย่างเป็นของเอริกเทนฮากนะครับไม่แปลกใจที่จะกดดันเนาะนะครับวันนี้ราคานะครับเปิดมาในราคาลูกหนึ่งนะครับขยับลงมาเป็นครึ่งครบลูกนะครับสูงต่ำขยับขึ้นไปเป็นสามลูกนะครับจากสองลูกครึ่งครบสามนะครับขยับเนี่ยนะครับอาจจะมองว่าเบอร์ลี่ยิงได้นะครับราคาสูงต่ำก็เลยขยับขึ้นเดี๋ยวไปดูฟอร์มการเล่นครับ ในฟอร์มการเล่นนะครับของแมนยูเต็ดกับเบอร์ลี่นะครับผลงานก็ต้องบอกว่าแมนยูเป็นที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับเจอกันทีไรก็เป็นเบอร์ลี่ที่พ่ายแพ้ไปนะครับแต่แมนยูเจอเบอร์ลี่นะครับเหมือนกินกันไม่ลงครับชนะไม่ค่อยขาด เออชนะไม่ค่อยขาดเลยนะครับนอกบ้านก็ต่อแพงลูกควบลูกครึ่งตลอดนะครับพอมาเกมนี้ต่อน้อยนะครับเป็นครึ่งควบลูกเองนะครับถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานมากนะครับ แมนยูครับห้าเกมหลังสุด เอาเบอร์ลี่ก่อนเบอร์ลี่ห้าเกมหลังสุดในบ้านก็แพ้ไปสามประตู สาม หนึ่ง ห้า สอง นะครับคือพร้อมแพ้ทุกทีมเลยนะครับเปิดฤดูกาลมาเจอของแข็งนะครับเจอสเปอร์เจอวิลล่านะครับเจอซิตี้นะครับโอ้โหคนจัดโปรแกรมเตะไม่สงสารเบอร์ลี่เลยนะครับเหมือนวัดใจอ่ะวัดกึ๋นเออกอปานี้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับห้าเกมหลังสุดนะครับชนะไปแค่เกมเดียวก็คือเกมบอลถ้วย นะครับกับฟอเรสต์เท่านั้นนะครับส่วนเบอร์ลี่เองล่าสุดก็ฟอเรสต์อีกเหมือนกันก็เจ้ามาได้ หนึ่งหนึ่ง นะครับในเกมนั้นใครดูอึดอัดชิบหายเลยนะครับอึดอัดมาก นะครับยิงกันได้สักทีนะฮะโอ้โหกว่าจะยิงกันแม่งเอ้ย แต่เบอร์ลี่นำก่อนไงนะครับส่วนทางแมนยูเต็ดนะครับล่าสุดก็แพ้บาเยิร์นมาเป็น สี่สาม นะครับในเกมนั้นจะเห็นว่า คุณภาพมันต่างกันจริงๆครับนะฮะนักเตะ ตัวผู้เล่นนะครับเหมือนเปรตีเนี่ยไปเจอกับอัลฟอนโซเดวิสคือมันต่างมากนะครับแล้วเจอเกมใหญ่นะครับไม่ต้องแปลกใจคืออัลฟอนโซเดวิสเป็นแบ็ค ซ้ายนะครับที่เร็วที่สุดในโลก นะครับรวมถึงเร็วกว่ากองหน้าอีกครับเร็วกว่ามูดิกอีกตอนนี้มูดิกอันดับสองของโลกนะนะครับซึ่งเป็นอัลฟอนโซเดวิสครับที่เป็นแบ็คซ้ายแล้วมีความเร็วที่สุดในโลกณตอนนี้เวลานี้รวมกองหน้าด้วยรวมปีกทุกคนด้วยนะเป็นอัลฟอนโซเดวิสนะครับที่อยู่ที่หนึ่งนะครับไม่ต้องแปลกใจหรอกครับที่เปตีจะโชว์ผลงานได้ไม่ดีในเกมล่าสุดนะครับกับแมนยูเต็ดนะครับก็เล่นไม่ออกเลยนะครับ สี่สาม ในเกมนี้นะครับก็จะเห็นได้นะครับว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับ พอเครื่องติดเริ่มเหงื่อออกนะครับเริ่มเล่นดีขึ้นนะครับมีการครองบอลหนักแน่นมากขึ้นนะครับแล้วก็จู่โจมเร็วนะครับทำให้แมนยูเสียหลักนะครับหลายต่อหลายลูกนะครับโอนาก็เซฟไม่ได้นะครับซึ่งมีความพลาดเยอะมากนะครับยิ่งเป็นเกมนอกบ้านตอนนี้แมนยูย่ำแย่มากครับนะฮะย่ำแย่มากสถานการณ์ ลำบากนะครับเก้าอี้สั่นเก้าอี้ร้อนนะครับซึ่งสถานการณ์บังคับครับต้องชนะเท่านั้น นะครับต้องชนะเท่านั้นนะครับถ้าคุณอยากอยู่ต่อไปนะครับแล้ววันนี้เป็นโอกาสที่ดีไหมก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่จะเก็บสามแต้ม นะครับซึ่งตารางคะแนนครับของแมนยูไนเต็ดนะครับตอนนี้อันดับสิบสามนะครับเสียประตูสิบประตูถือว่าเยอะมากๆครับเท่ากับบ๊วยเลยนะครับเบอร์ลี่บ๊วยก็เสียสิบลูตันทาวน์ก็เสียสิบนะครับถือว่าแย่มากๆนะครับแล้วก็แมนยูสิบสามเนี่ยนะครับยิงไปแค่หกประตูเองคือเกมรุก ต่างจากปีที่แล้วมากๆเลยครับยิงไม่ค่อยได้เลยนะครับปีนี้ยิงไม่ได้เลยเกมหนึ่งหนึ่งประตูแล้วยิงก็เสียเยอะด้วยนะครับส่วนเบอร์ลี่ก็เหมือนกันครับยิงก็ไม่ได้ เสียประตูก็เยอะเหมือนกันนะครับซึ่งทั้งสองทีมเกมรุกฝืดๆทั้งคู่นะครับทั้งเบอร์ลี่แล้วก็แมนยูเองก็ด้วยนะครับแพ้สามชนะสองเกมเองนะครับเบอร์ลี่ไม่ชนะใครเลยเสมอหนึ่งแพ้สามเกมนะครับก็ต้องบอกว่านี่โอกาสที่ดีนะครับที่จะเก็บสามแต้มให้ได้ เออเป็นโอกาสที่ดีเลยครับซึ่งวันนี้ครับบอลเต็งห้าดาวของเรา นะครับสถานการณ์แมนยูบังคับชนะนะครับแมนยูพอเล่นด้วยความกดดันแบบนี้มีโอกาสจะทำได้ดีในเกมนี้ นะครับคู่นี้นะครับบอลเต็งห้าดาวนะครับขออนุญาตนะครับไปที่ต่อแมนยูเต็ดนะครับในราคาครึ่งควบลูกนะครับเป็นบอลเต็งห้าดาวครับ อ่ะส่วนบอลแถมนะครับซิตี้ก็เล่นได้นะครับบอลแถมซิตี้ก็เล่นได้นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นรองโบคุม นะครับสามคู่น่าสนใจบอลเร็วทั้งคู่เลยนะครับแมนซิตี้แล้วก็โบคุม นะครับเดี๋ยวใน Facebook หรือคืนนี้นะครับใน YouTube เราก็จะมีไลฟ์สดกันเหมือนกันเหมือนเดิมเนาะนะครับก็อยากให้เข้ามาฟังกันนะครับใครที่เข้ามาย้อนหลังนะครับฝากติดตามด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยเนาะนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการวิเคราะห์นะครับใครจะเข้ากลุ่มนะครับแอดไลน์ด้านล่างนี้นะครับ เออนะครับแอดไลน์นะครับ แอท เดอะ อาร์ แปดแปด นะครับมุมซ้ายมือด้านล่างนะครับหรือในคอมเมนต์นี้นะครับก็จะได้เข้ากลุ่มพร้อมกันนะครับอ่ะโอเคนะครับกราบขอบพระคุณมากนะครับบอลเต็งห้าดาววันนี้แมนยูเต็ดห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับต้องมาสถานการณ์บังคับชนะเท่านั้นนี่ครับไปต่อที่แมนยูเต็ดเป็นบอลเต็งห้าดาวครับ อ่ะโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับกับทีเด็ดอาร์เธอร์นะครับในคลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ